เดี๋ยวบางท่านครับเคยมาถึงแล้วก็อยากไปถ่ายรูปไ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 หว้พระเองก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุ่มครึ่งครับเราจะลงกลับไปตรงนี้คืนถ้าไปทานข้าวที่ห้องอาหารครับ
ทุ่มครึ่งนี่ถึงรองเท้าหรือว่าถึงโรงแรม
ทุ่มครึ่งจะเริ่มทานข้าว
อาหารค่ำเริ่มที่ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเอ่อถ้าไปก็ยังไงก็พวกผมก็จะลงไปอยู่แล้วเพราะต้องไปเตรียมอาหารนะฮะ โปรแกรมของเรานะครับ เรามาที่พระธาตุอินทร์แขวนเนี่ยเดี๋ยวเราเดินลงไปเราไปซื้อทองเปลวนะครับ เพื่อจะไปปิดทอง แล้วก็ไปซื้อกระดิ่งนะครับ มันมีหลายขนาดหลายราคานะครับ แล้วก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับ เขียนเอ่อชื่อครอบครัวทั้งหมดนะครับ เราไปถวายก่อนที่จะไปถวายครับจะพาทุกท่านครับไปสวดมนต์เกี่ยวกับบทสวดพระธาตุอินทร์แขวนนะครับเสร็จแล้วค่อยปิดทองแขวนระฆังกันครับเชิญครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราแตกกระจายกันครับ ยังไม่ พบกันเนี่ย เวลามันจะน้อยไปนะครับกลัว
ขากลับขากลับขากลับที่ใครจะแวะตรงตรงนี้
ครับ ตอนที่ขากลับครับ เราค่อยมานวดที่ว่าศพนางกลายเป็นหินเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านมาอาคารครับมีรูปผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ครับนอนเรียบอยู่นะครับ
เห็นไหมคะ
ตรงนั้นนะ
โอเค ตรงนั้นนะคะ
นะครับ ที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยตรงไหนไปนวดตรงนั้นครับนะ
จำได้นะคะ ศาลาที่ ไม่ใช่ค่ะขอคอย ใช่ ที่เป็นอาคารเมื่อกี้ขวา
สตรีศึกษาอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ไป ค่ะและตรงนี้นะคะก็คือจุดยอดของพระธาตุอินทร์แขวนนะคะ เส้นทางบุญที่ได้มีโอกาสมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณสักเกือบหกโมงแล้วนะคะ เราก็ต้องเดินอีกนิดนึงนะคะ อยู่อยู่ในบริเวณตรงนั้นนะคะ ที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณ สองพัน เมตร สองพัน เมตรนะคะ พระธาตุอินทร์แขวนค่ะ
นั่งไหว้พระตรงนู้นตอนนี้ลุกขึ้นมาไปเลยอยู่ตรงนั้นเลย นะครับสุดท้ายก็เลยตัดปัญหาว่าผู้หญิงห้ามเข้า
อืม
ถือว่าเราไม่ได้เข้าไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา จากที่จุดที่สุภาพสตรีนั่งกับที่องค์พระธาตุอินทร์แขวนมันห่างกันแค่สามวาเอง เพราะฉะนั้นเราจะอธิษฐานฝากพี่ผู้ชายหรือฝากผมเข้าไปก็ได้ครับไปปิดทอง นี้เป็นรูปพระธาตุอินทร์แขวนข้างในเป็นทองเปลวอันนี้เป็นกระดาษสานะครับพี่ผู้ชายเวลาเข้าไปข้างในตอนนี้อย่าเปิดนะอย่าแกะครับผมทำให้เป็นสาธิตได้ดู หมุนถ้าหมุนแล้วเชือกมันจะเกะออกไป ถ้าเกะออกไปแล้วครับนะข้างในนี้จะมีทองเปลวเปิดมาอันแรกสุดจะเป็นกระดาษสาใบแรกยังไม่มีมันเป็นใบหุ้มข้างนอกนะครับ ไปหุ้มข้างนอกในใบที่สองครับเริ่มมีแล้วเห็นไหมครับทองเปลวของเขาเนี่ยไม่ได้ผสมอะไรเลยครับนะมีทองเต็มเต็มขนาดของกระดาษมีเท่าไรมันเต็มหมดเลยนะครับอันนี้เป็นทองเปลวทั้งหมดมีอยู่สี่แผ่นหรือห้าแผ่นอยู่ข้างในครับต่อชุดอาถ่ายรูปได้ครับ นะทองเปลวเนี่ยทำมาจากที่เมืองมันทะเลแหล่งทำทองเปลวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเดิน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวท่องตามนะครับ ฤาษีนาง
ฤาษีนาง
อตุบัง
อตุบัง
โลเก
โลเก
ปะคติ
ปะคติ
วินัมปิ
วินัมปิ
สันตะมัง
สันตะมัง
มหาทายัง
มหาทายัง
มหายานัง
มหายานัง
ทาตัง
ทาตัง
โลกตา
โลกตา
นีนะเม
นีนะเม
ภูเน
ภูเน
นาเนนะ
นาเนนะ
สังสันตุ พระปุยะ จิตติทัง ขอความทุกท่านเลยนะครับกราบไหว้อธิษฐานขอพรเต็มที่เรามารอบแรกนะครับเพื่อที่จะมากราบไหว้พระธาตุอินทร์แขวน ถวายกระดิ่งทองเปลวนะครับปิดทองกันเพราะฉะนั้น เต็มที่กันก่อนถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วผมค่อย รับทองเปลวกับกระดิ่งจากที่สุภาพสตรีหรือถ้ามีพี่ผู้ชายมากับแล้วก็ฝากกับพี่ผู้ชายเข้าไป ครับไปปิดทองให้นะครับ ตอนที่พี่ผู้ชายเขาเข้าไปปิดทองอยู่ครับนะครับไปขอกระดิ่งให้อยู่สุภาพสตรีครับนั่งสมาธิรอกันแป๊บหนึ่งก่อนครับเสร็จแล้วค่อยไปที่อื่นกันต่อนะครับ อธิษฐานตามสบายครับไม่ต้องรีบรอจนที่ท่านที่สุดท้ายครับจะรอรับทองเปลวกับกระดิ่งเข้าไปถวายให้ครับ ไปกระดิ่งไปปิดทองให้อยู่ครับพี่ผู้หญิงนั่งรอกันก่อนก็ได้นั่งนั่งสมาธิรอกันก่อน มีพี่ผู้ชายมากับแล้วก็ฝากเข้าไปก็ได้ครับ เชิญพี่ผู้ชายเข้าไปปิดทองครับไปปิดเองครับพี่ผู้ชายเข้าไปปิดทอง